Hi everyone วันนี้จะมากินปูม้าดองจากร้าน Chumphae Seafood นะ คือมีแบบใส่พริกมาให้ด้วย ตัวแค่หลักร้อยเองอะ น้ำหนักประมาณขีดถึง2ขีด ขีดครึ่งประมาณนี้ ราคาหลักร้อย ก็ ใช้ได้นะ เดี๋ยวเรามา น้ำจิ้ม สูตรพริกเขียว อย่างฟินแน่เลย โอ้พริกเขียวแบบเนียนๆเลยอะ พริกเขียวแบบเนียนๆเลยอะ มาเราต้องขวดข้างในออกมา ราคาแค่หลักร้อยเองอะ ต้องตำแล้วต้องตำแล้ว โอ้แซ่บอะ น้ำจิ้มรสนี้อร่อย เราต้อง นี่เป็นไง มีพริกด้วยอ่ะ เขามีแบบมีพริกแล้วไม่มีพริกนะ ดู คำโตๆ ฟินๆไปเลย ฟินอ่ะ กินข้าวไปด้วย จะได้ไม่แสบท้องนะกินข้าวไปด้วย ถ้ากินแต่อันนี้คนเดียวก็ได้แต่มันก็จะเจ็บท้อง เขามีกระเทียมมีพริก โอเค นี่คือตัวเมีย เดี๋ยวเราต้องหักก่อน วิธีการหัก ก็ไปเรียนรู้มาแล้วล่ะนะ ก็คือเขาบอกว่าต้องหัก เข้าไปข้างในเขาเรียกว่าหักไง หักเข้าอ่ะ อย่างนี้ มันถึงจะไม่กระเด็น มันไม่ออกอ่ะ <laughs> ยังไงก็ได้หักได้อยู่ดี ถ้าหักครั้งนี้กระเด็น โอเคเอากล้ามออก แม่ ก็น้ำจิ้ม ราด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  แน่นมาก เนื้อปูแน่นมาก พี่ชอบที่มันมีพริกมีกระเทียม คือดองอ่ะมันจะได้มีกลิ่นแบบอร่อยๆอ่ะ ถ้าดองน้ำปลาอย่างเดียวมันก็จะมีเค็มหวานเฉยๆอันนี้ก็จะมีพริกตัดออกมาหน่อย มันก็จะแบบอร่อยอ่ะ ดูดิ ดูดิ ราคาแค่หลักร้อยเองนะเนี่ย เนี่ย เอาฟินเลยครับ เนื้อดึงดึงเด้งเด้ง ดึงดึง เนี่ยมันมีพริกมีกระเทียมให้เรากิน อร่อย โหดูเลย เด้งเด้ง ราดเลย ราดน้ำจิ้มลงไปเลย ปูดองราคาแค่หลักร้อยเอง ไม่แพงด้วย ปูม้าอร่อยสุดบอกเลยเพราะปูม้ามันหวาน ดูเดี๋ยว เนื้อไหมฟิน ถูกมากอะ ซื้อได้ซื้อได้ Chumphae Seafood นะ น้ำจิ้มอย่างแซ่บอะ แบบเป็นครีมมี่มากอะ แซ่บน้ำลายไหลละสิ กินกับข้าวได้เลยอะ เปรี้ยวๆฟินๆมีพริกมีกระเทียมถ้าคนชอบกระเทียมนะเขามีสองแบบ มีแบบไม่ใส่พริกกับกระเทียมกับมีแบบใส่ นี่ลองแบบไม่ใส่เอาแบบใส่สิ <laughs> เอางงอะไรเนี่ย พี่กินแบบไม่ใส่มาเยอะแล้ว รสชาติมันก็ ฟินกว่ากันมีความแซ่บมีความเผ็ด เราสามารถกินพริกโดดได้พริกเล็กๆที่เขาซอยมาให้ แล้วก็ความจัดจ้านออกมาอีกที เนื้อเขาแน่นแน่นมากเนื้อแน่นแน่นมาก ขอแนะนำการกินปูนะ ปูดอง ไม่แนะนำให้ เก็บไว้นาน ซื้อมากินเลยถึงจะอร่อย แต่ถ้าเก็บก็ไม่ควรเก็บเกิน3วันเพราะมันจะเค็มมากแล้วมันก็จะหวานจนเกินไป นี่คือเทคนิคในการ กินปูดอง ถ้าทำสดๆยิ่งอร่อยยิ่งแบบเพิ่งทำมามันมาดองยังดอนไม่นานก็จะได้รสชาติของปูมากขึ้นอะไรเงี้ย ฟินอะ กล้ามปูใหญ่นะไม่ใช่เล็กนะ การกัดกินกล้ามปูก็ระวังหน่อย <laughs> เนื้ออย่างเด้งอะ เด้งดึบๆเลย กระเทียมเนี่ย กระเทียมกับพริก กินแบบ มีแบบคุณค่ามากอะ ขามันก็สามารถกินได้นะ เราสามารถดูดได้ หักขา กินไปหมดละเห็นไหมกวงแล้ว นี่แหละการกินปูที่ดี กินให้รู้จักคุณค่าของมัน มันอุตส่าห์พลีชีพให้เราแล้วเราต้องกินให้มันคุ้มค่า น้ำจิ้มแซ่บอะแบบครีมอะ ฟินอะ ของดองของหมักของดอง แมงวันหอมมากอะตอนเนี้ย กินปูเป็นอะไรที่กินแล้วคุ้มค่ามาก เพราะพี่เป็นคนกินแบบทุกส่วนของมันเลย ขามันเนี่ย ดูดออกมากวงแล้วเห็นไหม ไม่มีอะไรเลย คือสดแล้วอร่อยดี ฟินอะ กามนี้กินอย่างระมัดระวังด้วย เพราะมีเหงียงมัน ว่าใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้สากกระเบือทุบก็ได้ จะได้แบบ ไม่ต้องเจ็บปาก เพราะว่า เดี๋ยวมันจะ ทำให้ปากเป็นแผลได้อะ อย่างแซ่บ กวงอะไรไหม ข้าวก็กินไม่หมดนะ กินปูดอง เดี๋ยวแอคทำไม กินแซ่บไง
กินปูดิบเหรอ นี่ปูม้านี่
ก็ใช่ไง
นี่ของแกเองเหรอ
ฮะ
ของแกเองเหรอ ไม่กินปูดอง
เดี๋ยวทำให้
ไม่ทำไมไม่กินแกไม่กินปูดอง
นี่ไงปูดอง
ปูกระดอง
เขาเรียกปูทะเล
ปูกระดองทะเลไง
เขาเรียกปูเนื้อ
แล้วปูกระดอง
เอาดูปูม้าปูม้าก็อร่อยสุดแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวนี้ไปกินต่อไม่อยากกัดเดี๋ยวโดนทำร้าย จริงๆอันนี้มันเป็นส่วนที่ร้ายที่สุดคือมันมีเหงี่ยงมันจะโดนปากไม่ใช่อะไรหรอก ไปละทุกคนกินอย่างแซ่บ <laughs> ฝากกดไลค์กดไลค์ตรงไหนวะ กดไลค์ตรงนี้
อย่างนี้
ฝากกดไลค์ กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย